สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับผมนายโอเรกอนนะครับ จากเพจ F Drive ขับเคลื่อนธุรกิจ SME ด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพ และช่อง YouTube Channel F Drive ครับผม เพื่อนๆหลายคนที่เคยได้ใช้ Google Drive นะครับ และผลิตภัณฑ์ของ Google ทั้งหลาย เช่น Google Docs Google Sheets หรือว่า Google Slides มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย อาจจะเคยเจอปัญหาอย่างหนึ่งคล้ายๆกับที่ผมเจอนะครับ นั่นก็คือฟอนต์ที่มีให้ใช้ในโปรแกรมของ Google เนี่ย มันน้อยมากๆเลยทีเดียว ยิ่งถ้าเป็นฟอนต์ภาษาไทยแล้วเนี่ย มันยิ่งน้อยลงไปใหญ่นะครับ แถมหน้าตาของฟอนต์ที่มีให้เนี่ยมันก็ดูธรรมดาธรรมดานะครับ ดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ สิ่งที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับว่าโปรแกรมต่างๆของ Google Drive นะครับ เช่น Google Docs หรือว่า Google Sheets เนี่ย เราสามารถเพิ่มฟอนต์เข้าไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ฟอนต์ที่เราเพิ่มเข้าไปได้เนี่ย ก็มีฟอนต์ภาษาไทยอีกหลายตัวเลย ซึ่งก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟอนต์ที่เราสามารถเพิ่มได้ แล้วที่สำคัญก็คือทาง Google ก็ทำฟอนต์ใหม่ๆ ออกมาเพิ่มให้กับเราอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มฟอนต์ภาษาไทยและฟอนต์อื่นๆ ลงไปใน Google Docs และ Google Sheets กันครับ จะทำยังไงไปดูกันเลยเอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เราก็มาดูวิธีการเพิ่มฟอนต์กันเลยนะครับ ในที่นี้ผมก็มีไฟล์เอกสารที่มีข้อความนะครับ ภาษาไทยอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเพิ่มฟอนต์ก็ง่ายมากๆครับ มาดูที่เมนูด้านบนนะครับ จะเห็นเมนูตรงนี้นะครับ เขียนว่าฟอนต์เห็นไหมครับ กดตรง drop down เปิดขึ้นมา บรรทัดบนสุดเลยครับ จะมีเมนูที่เขียนว่า more fonts นะครับในภาษาไทยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันใช้คำว่าอะไรนะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีครับ มันก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมาเป็นหน้าต่างเขียนว่าฟอนต์ด้านบน ก็คือในหน้าต่างนี้ก็จะมี list ของฟอนต์นะครับ ให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยเลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งฟอนต์เหล่านี้เราสามารถนำไปใช้ได้ฟรีนะครับ แต่ทีนี้จุดประสงค์ของเราก็คือเราต้องการเพิ่มฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยนะครับข้างบนนี้เนี่ยมันจะมีเมนูให้เราเลือกอยู่นะครับ ทั้งเนี่ย show all font นะครับ มันก็จะมีฟอนต์ประเภทต่างๆ ฟอนต์แบบที่เป็นประเภท display หรือว่าเป็นประเภทแบบ handwriting หรือว่าเป็นลายมือนะครับ ลายมือเขียนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือแม้กระทั่งให้เราเลือกซอสตามชื่อนะครับ เรียงตามลำดับตัวอักษร หรือว่าเรียงตามวันที่นะครับที่มีการเพิ่มเข้ามา หรือมีการหรือว่าเรียงตาม trending ก็คือเหมือนกับเทรนด์ของมันนะปัจจุบันนะครับ ว่าตัวไหนได้รับความสนใจมีคนเข้ามาโหลดเยอะโหลดน้อยอะไรก็ว่ากันไป แต่ในที่นี้ครับ อยากให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า script นะครับ เปิดเข้ามาที่สคริปต์นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง นะครับ เกือบจะล่างสุดเลยครับ จะมีเขียนว่าไทย นั่นก็คือภาษาไทยนั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆกดเลือกที่ไทยครับ เลือกเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เรามีฟอนต์ภาษาไทยขึ้นมาให้เราเลือกมากมายเลยทีเดียว แบบที่เป็นคล้ายๆกับตัวเขียนก็มีเห็นไหมครับ ซึ่งก็จะมีทั้งตัวภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะครับ มีให้เลือกหลายแบบทั้งฟอนต์ตัวหนานะครับ ฟอนต์แบบบรรจง ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะ ฟอนต์ที่แบบดูสมัยใหม่นิดนึง วิธีการที่เราจะเลือกหรือเราจะเพิ่มฟอนต์เข้าไปนะครับ ก็ให้เรากดติ๊กถูกครับ ทุกตัวเลยที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ผมก็จะติ๊กมันทุกตัวเลย นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีให้ติ๊กแบบ all หรือเปล่านะ แต่ว่าเอาเป็นว่าจะเสร็จอยู่แล้ว <laughs> ก็ติ๊กให้หมดทุกตัวไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ จากนั้นครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยครับ กดโอเค เปรี้ยง นะครับ เมื่อกดโอเคเสร็จแล้วครับ ให้เพื่อนๆลองมาเปิดดูที่เมนูฟอนต์ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เรามีฟอนต์เพิ่มขึ้น ถ้ายังพอจะจำได้นี่ใบจามจุรีนะครับ จักราเพชร ชามนะครับ จามอนมานชลบุรี อันนี้คือคือชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว มันชื่อมันก็ไทยน่าดูอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็คือเป็นฟอนต์ภาษาไทยที่เราเพิ่งจะ add เข้าไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราลองมาลองเปลี่ยน ฟอนต์ดูนะครับ โดยใช้ฟอนต์ภาษาไทยที่เราเพิ่งจะโหลดมา เอาเป็นใบจามจุรีแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็ยังดูไม่ค่อยสวยเนาะ เอ่อ ไหนลองจักราเพชร ก็ดูยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จาม อ่า นี่ครับ ดูเริ่มแบบมีความโบราณขึ้นมาเลยทีเดียว นะครับ เนี่ย สมมติว่าเราชอบอันนี้เราก็เลือกอันนี้แล้วก็กด อ่า ทำให้เป็นตัวหนา ได้หมดเลยนะครับ นี่ดู ดูมีความขลังขึ้นมาทันทีนะครับ ท่องเที่ยวไทย เดี๋ยวลองดูซิ มีฟอนต์อย่างอื่นอีกไหมที่เราสามารถเลือกได้นะครับ จามอนมาน โอ้โห อันนี้นี่ เหมือนแบบมาจากหลักศิลาจารึกยังไงก็ไม่รู้นะฮะ อ่า ไม่เป็นไร ก็เนี่ยครับ เราก็สามารถที่จะ add ฟอนต์นะครับ ภาษาไทยเข้ามาได้นะครับ นอกจากภาษาไทยแล้วก็ยังมีฟอนต์ภาษาต่างๆอีกมากมายให้เราได้เลือกใช้นะครับ เราก็เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับ เมื่อเรา add ฟอนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเรา add ฟอนต์เข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชัน Google Docs นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าถ้าเรานะครับมาเปิดเป็น Google Sheet นะครับ สร้างชีตขึ้นมาใหม่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเรามาลองดูด้วยกันนะครับ ว่า เรายังจะสามารถนำฟอนต์ที่เราเพิ่งจะ add มาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มาใช้ใน Google Sheet ได้ด้วยหรือไม่นะครับ ขยับให้ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง อ่า ดูครับ เปิดมานี่เห็นไหมครับ มาแล้วฟอนต์ที่เรา add เข้าไปเมื่อสักครู่นะครับ มันก็ตามมาอยู่ใน Google Sheet ด้วยเช่นกันนะครับ เราก็สามารถใช้ฟอนต์เหล่านี้ใน Google Sheet ได้ด้วยเช่นกันครับ เช่นเดียวกันกับ Google Slides นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ฟอนต์ที่เราเพิ่งจะ add เข้าไปเมื่อสักครู่นี้ได้ด้วยเช่นกันเหมือนกันนะครับ ข้อดีก็คือฟอนต์เหล่านี้เราสามารถนำไปใช้ได้ฟรีนะครับ แล้วก็มีอยู่บน Google เรียบร้อยแล้ว แต่ข้อเสียก็คือณปัจจุบันนี้เนี่ยทาง Google เองยังไม่ยอมรับ หรือยังไม่อนุญาตให้เราอัปโหลดฟอนต์ของเราขึ้นไปเอง ดังนั้นถ้าบริษัทของเพื่อนๆ หรือบริษัทของ คุณผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยมีฟอนต์ที่เป็นฟอนต์เฉพาะ หรือเป็นฟอนต์ที่แบบเป็นฟอนต์ของของบริษัทที่มันเป็นอัตลักษณ์ หรือเป็นแบบลักษณะคล้ายๆกับฟอนต์ของโลโก้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรายังไม่สามารถที่จะอัปโหลดฟอนต์เหล่านี้ขึ้นมาใช้ใน Google Docs หรือว่า Google Sheet ได้นะครับ ก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่ก็อาจจะต้องไปใช้โปรแกรมอื่นๆ ที่มันเป็นโปรแกรม Office ทั่วๆไปนะครับ ที่มันสามารถที่จะอัปโหลดหรือ install ฟอนต์จากเครื่องเราเออลงไปในในเครื่องเรา แล้วโปรแกรมก็ไปเรียกฟอนต์เหล่านั้นมาใช้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นข้อจำกัดอยู่ในตอนนี้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ในอนาคตทาง Google อาจจะพัฒนาขึ้นมา แล้วก็อนุญาตให้เราใส่ฟอนต์นะครับ หรือว่าอัปโหลดฟอนต์ของเราขึ้นไปใช้เองก็ได้นะครับ ที่แน่ๆเนี่ยทาง Google มีการ add ฟอนต์ภาษาไทย หรือว่าฟอนต์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ช่วงแรกๆที่ผมใช้เนี่ยมีฟอนต์ภาษาไทยแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็เท่าที่สังเกตก็คือมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีของการ ใช้ service หรือว่าบริการจาก Google นั่นเองนะครับ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับ วิธีการ add ฟอนต์เข้าไปนะครับ add ฟอนต์ภาษาไทยเข้าไปใน Google นะครับ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ หรือว่าชอบความรู้ดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจ F Drive และ Channel YouTube นะครับ F Drive ของผมเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ